ขอ ยู อาร์ อีกนี่ไง ยู อาร์ เต็มอ่ะครับทุกคนโอ้โหเอาแล้วนะฮะอ่าเอาแล้วไง มีลุ้นเจลุ้นมาด้วย ยู อาร์ ตัวนี้ต้องมาแล้วครับผมนี่ไงเฮ้ย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เลยผมก็จะไปทำคอนเทนต์เปิดกาชากันอีกแล้วนะฮะซึ่ง deck ที่ผมจะมาเปิดกาชาในคลิปนี้เนี่ยก็เป็น deck ที่ผมเคยสัญญากับทุกคนไว้ว่าผมจะเล่นนะครับในช่องก็คือ deck นี้ทุกคนนี่เลยนะครับ Sacred Beast นะฮะก็เป็นสามเทพ เรียกว่าสามเทพได้ไหมเป็นสามปีศาจแล้วกันเป็นสามปีศาจมายาของภาค จี เอ็กซ์ นะฮะหรือว่า Yu-Gi-Oh! จี เอ็กซ์ ซึ่ง deck นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะฮะตัวยู
Okay.
อาร์ นี่มีไม่ค่อยเยอะนะครับก็จะมีเนี่ยไอตัวเนี้ยไอร่างสองของมันก็คือเป็นร่าง ที่ไว้เคลียร์บอร์ดฝ่ายตรงข้ามนะนี่เลยร่างนี้เลยร่าง Chaos เป็นตัว ยู อาร์ ซึ่งก็เป็นตัวที่หายากที่สุดแล้วนะครับในซองแพ็คของ deck นี้นะครับนี่ Phantom of Fury โดยที่ monster หลักของ deck นี้จะมีด้วยกันอยู่สี่ตัวนะครับก็คือตัวแรกก็เป็นยูเลียนะครับนี่เลยจักรพรรดิแห่งเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ยูเลียนะฮะหรือว่าอูเลียก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับตัวนี้ตัวที่สองก็คือฮาร์มอนนะฮะจักรพรรดิแห่งสายฟ้าฮาร์มอนนะครับก็คือเทพลานั่นเองอันนี้คือโอซิลิส นะครับส่วนอันนี้คือโอเบลิกหรือก็คือลาบิเอลนะฮะจักรพรรดิแห่งปีศาจมายาลาบิเอลซึ่งลาบิเอลเนี่ยมันจะมีอีกร่างหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นร่างอีกร่างหนึ่งที่มันค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับเพิ่มโจมตีให้กับตัวของลาบิเอลได้นะฮะก็อยู่ในหมวดของ ยู อาร์ นี่แหละนี่เลยเป็นตัวนี้เลย นี่เราก็หาอย่างน้อยเนี่ยคือสามตัวนะครับอย่างละสามนะทั้งหมดใส่มากใส่น้อยเราค่อยไปว่ากันแต่ว่าเราขอให้ได้การ์ดก่อนดีกว่านะครับในคลิปนี้มาทุกคนเออแล้วก็ซองแพ็คเนี้ย มันมี deck อีก deck หนึ่งที่ผมอยากจะเล่นเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น deck ที่ผมชอบมากๆนะฮะจากที่ผมได้อ่านมังงะแล้วก็ชอบมากก็คือเป็น deck ของอวตารนั่นเอง คนไหนที่ไม่เคยอ่านมังงะก็จะงงว่าเอ้าอวตารคืออะไรนี่เลยเนี่ยอวตารเนี่ยเป็นสามเทพมายาอีกเขาเรียกว่าเป็นด้านมืดของเทพอันนี้คือโอเบลิกนะครับตัวนี้เลยเดดรูทนะอวตารเนี่ยคือเป็นตัวของเทพลาไข่ลานั่นเองแล้วก็อิเลเซอร์ก็เป็นตัวของโอซิริสแต่อิเลเซอร์นี่รู้สึกว่ามันจะกากกว่าชาวบ้านเขานะครับ
<laughs> Yeah, boy.
จะมีดีแค่สองตัวนี้แหละนะครับใน deck นี้แต่ว่าคือวันนี้ผมจะหาทั้งสอง deck เลยแล้วกันตัวที่หายากที่สุดของแพ็คนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่ตัวเป็น ยู อาร์ นะฮะนี่เลย Elder Entity Endes ก็ผมไม่รู้อ่านว่าไงนะ Nest หรือเปล่าแล้วก็จะมีตัวนี้แหละที่บอกไป มี Phantom of Chaos ด้วย แล้วก็จะมีตัวนี้แหละนะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งของลาบีเอลนะฮะ ซึ่งลาบีเอลมันจะมีสองร่างนะ แต่ว่าในอนิเมะรู้สึกจะไม่มีนะร่างนี้นะครับ มีแค่ในแบบในเกม ส่วนการ์ดใบอื่นเนี่ยก็เป็นของเสริมให้กับ deck นี้แหละ ทั้งไอตัว Chaos Summoning Beast อันนี้ก็ของเสริมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ Dark Beckoning Beast อันนี้ก็เป็นของเสริมเหมือนกันนะฮะ ทั้งสอง เอส อาร์ เลยนะ มาทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่า เออ deck นี้มี ยูเบลด้วยนะ ไอซองแพ็คนี้มี ยูเบลด้วย ผมก็อยากได้ทั้งสอง deck นั่นแหละนะครับ deck อวตารกับ deck ของ Sacred Beast นะฮะ มาทุกคนคนไหนที่ชอบคลิปกาชาของเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์ คนไหนที่คิดว่าพี่เกลือก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็คนไหนที่คิดว่าพี่ไม่เกลือก็กดไลค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนที่เปิดเกมนี้อยู่ไม่เกลือแล้วกันนะครับ แต่ว่าพี่เนี่ยคือบอกเลยว่ายากนะฮะ ความเกลือของพี่มันไม่เคยมีในเกมนี้หรอกนะ เราขอเปิดแพ็คฟรีก่อนเลยดีกว่านะ มา นี่คือแพ็คฟรีนะครับ นี่ไง ประเดิมโปรยเกลือได้เป็นตัวของเดดรูทมาแล้วก็เป็นไซเบอร์ดากอนโอเค วอร์มมือไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดแพ็คจริงกันบ้างผมจะเปิด หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้ ทุกคลิปกาชาของยูกิผมจะเปิด หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรทั้งหมด มาครับผมตูมแรก หนึ่งพัน เพชร มา หนึ่งพัน เพชรตูมแรกนี่ไง คือได้ ยู อาร์ มาสองใบเลยอะครับสองแพ็คเลยอะครับน้องๆ คือพี่ก็เปิดคลิปอย่างสวยนะคลิปเนี้ยแล้วก็ลูดไปฮะ นี่แล้วก็ได้เป็นตัวของเวทนะครับ เป็นการ์ดเวท แถมได้ใบนี้มาด้วยนะฮะ ก็อยู่ใน deck นี้เหมือนกัน แต่ว่าคงไม่อยู่ในอนิเมะนะ ตัวเมื่อกี้ คงจะอยู่แค่ในเกม มา แพ็คที่สองมี ยู อาร์ แต่ว่า ยู อาร์ อยู่ข้างหน้าทุกคน โอ้โห จบแล้ว แล้วก็ได้เป็นตัวของ Chaos ตัวนี้มานะครับ มา ตัวอะไรล่ะครับข้างหน้านะ เฮ้ย Visual World ตัวนี้ดีนะฮะ โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ รอบนี้ ยังไงล่ะ อืม ได้ตัวของลาบีเอลมาด้วย อ่า โอเค มาแพ็คที่สามก็เป็น เอส อาร์ หรือเปล่า สีทองอย่างนี้ ยังไงครับ นี่ไง เอส อาร์ ใบที่สี่ แต่ว่าไม่ใช่ใบหลัง เอายังไง เอ้ย เอามาครับผม นี่ยังไง อีกใบ เฮ้ย คือเปลี่ยนสีเป็น ยู อาร์ เลยอะครับ
ฝันชัด
มาครับผม นี่คือมืออย่างเทพนะฮะ เราได้มาแล้วนะครับ ร่างอีกร่างหนึ่งของลาบีเอล มาครับผม อืม โอเค แพ็คที่ห้า เปิดยับยับเลยนะฮะ ตอนนี้คือเปิดยับยับก่อน ยังไงอะครับ นี่ไง เงียบกิฟแล้วก็ได้เป็นอวตารกับอีเลเซอร์มาด้วย พร้อมกับไอตัวฟิวชั่นนะฮะ มา ไอตัวฟิวชั่นนั่นคืออามีไทนะ เออ ลืมบอกชื่อเลย อ่า โอเค ผมว่าตูมนี้เนี่ยสิบแพ็คเนี้ยมันไม่ค่อยเกลือแล้วนะครับ รู้สึกว่าเราจะไม่เกลือแล้วนะ ในสิบแพ็คแรก เขาเรียกว่าเป็นการประเดิมคลิปอย่างสวยงามไงทุกคนนะฮะมีเกมนี่แหละที่ผมคิดว่าไม่เกลือเกมอื่นนี่คือเกลือยับนะเราก็ยังมียูกิที่ยังรักเราอยู่นะฮะมาแพ็คที่เก้า เป็น ยู อาร์ การันตีขอใบหลังเอ้ย เอาว่ะสี่ใบหลังขอเปิดสี่ใบหน้าก่อนอ่าเอาแล้วไง มีลุ้นเจลุ้นมาด้วย ยู อาร์ ตัวนี้ต้องมานี้ต้องมาแล้วครับผมนี่ไงเฮ้ยได้เป็นแบบปริซึมมาด้วยได้มาเรียบร้อยนะครับ Phantom of Fury นะเป็นร่างสองนะฮะของอามีไทยได้มาเลยโอ้โหแล้วแบบเป็นการ์ดอย่างสวยทุกคนขอใบนี้อีกสองใบได้ไหมเป็นปริซึมอีกสองใบได้ไหมได้ไหมเกม
Please.
นี่คือหวังสูงไปหรือเปล่าผมอยากแบบว่าทำ deck แบบว่าวิงวิงอ่ะ อาร์ จี บี อะไรอย่างเงี้ยนี่ไงอีกใบหนึ่งอืมโอเคเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับก็เป็นการ์ดสำหรับการเรียกตัวของอูเลียมาก็ได้นะฮะแล้วก็ได้เป็นตัวของฮาร์มอนมาด้วยนะครับจากพาสายฟ้า โอเคถือว่าไม่เกลือนะฮะสิบแพ็คแรกนี่คือแบบประเดิมสวยจัดทุกคนมาเรามาเปิดตูมที่สองกันดีกว่ากับอีกพันเพชรไปครับผมตูมที่สองขอ ยู อาร์ อีกนี่ไง ยู อาร์ เกลือ ยู อาร์ จะมาหรือเปล่าอุ้ยเอาว่ะโฮปมาโฮปมาแล้วอย่างนี้ความหวังก็ต้องมาแล้วนี่ไงเปลี่ยนสีเป็น เอส อาร์ ด้วยเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีทองอะครับอืม ยังไงเฮ้ย เฮ้ยทำไมแบบแพ็คนี้พี่ไม่เกลือเลยทุกคน รู้สึกพี่ไม่เกลือเลยนะฮะอ่าอ่า เขาเรียกว่าคุยกันได้ นี่คือไม่ใช่การันตี ยู อาร์ นะครับแพ็คนี้ไม่ใช่การันตี ยู อาร์ นะฮะแต่ก็มาเหมือนกันแหละนะ จานหมีวันนี้จานหมีคือแบบดวงก็มานะทุกคน
Yeah, boy.
ยังไงโหย เอส อาร์ การันตีขึ้นไปนี่คือสองใบข้างหลังด้วยนะฮะ ยังไงใบแรกนี่ไงแล้วก็นี่ ใช้ได้ใช้ได้ ได้เป็นเวทต่อเนื่องเอาไว้สำหรับการอัญเชิญฮาร์มอนด้วยนะแพ็คที่สี่อ่ะรูดไปได้ยูเบลมาด้วยนะฮะ มาแพ็คที่ห้าก็มาดิครับ ยู อาร์ ขอ ยู อาร์ ได้ไหมล่ะแพ็คเนี้ยยังไงอ่ะรูดหน่อยรูดรูดปื๊ดหน่อย นี่ไงอีกใบหนึ่งไงอืมโอเคได้เวทต่อเนื่องอีกแล้วนะฮะแพ็คที่หกไปอย่างรวดเร็วนี้โฮปมาว่ะ ไม่มีแสงแต่โฮปมานะฮะก็เปลี่ยนสีเป็นสีทองโชว์ไปเลยดิครับจังหวะนี้ เอาละมีลุ้นห้าสี่ใบแรกคือไม่ใช่ เอส อาร์ สี่ใบหลังล่ะครับอือหือโอเค ได้กับดักต่อเนื่องมาสำหรับการอัญเชิญอูเลียมาครับผมแพ็คที่เจ็ดยังไงฮะรูดปื๊ดเลยแพ็คที่เจ็ดก็เกลือไปครับผมแพ็คที่แปด อ่าจะเป็น ยู อาร์ หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเงียบนานเหมือนกันนะนี่ไงล่ะเป็น เอส อาร์ แล้วก็ได้เป็น <laughs> ไอตัวในภาค The Movie มาด้วย ของภาคยูกิภาคแรกนะ มาครับผมอ่ายังไงอะครับก็น่าจะเกลือนะในแพ็คที่เก้านี้ แพ็คที่สิบ เอส อาร์ ขึ้นไปผมขอเป็น ยู อาร์ ก็ได้แต่ว่าถ้าไม่มี ยู อาร์ ก็ไม่เป็นไรแต่ขอหน่อยละกัน นี่ไงแล้วได้อูเลียมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครบสามตัวแล้วใช่เปล่าใช่ไหมอูเลียครบสามตัวแล้วนี่นะฮะจากสิบแพ็คที่แล้วอีกก็ครบพอดีสามตัวรู้สึกว่า เอส อาร์ ของ deck นี้จะครบแล้วสามเทพปีศาจก็น่าจะครบแล้วนะครับรวมถึงไอ้นี่ด้วยนะฮะอวตารแล้วก็เดดรูทเนี่ยน่าจะครบแล้วหรือเปล่าขาดแค่อีเลเซอร์ป่ะใช่ไหมมาตูมที่สามนะฮะไปครับผม
Okay.
มาดิครับนี่เงียบกริบก็ skip โชว์เลยดิ รอบนี้เงียบจริง เงียบแบบเงียบจัด
ไอ้เหี้ยแค่
อ่านี่คือการันตี ultra rare การันตีสิบแพ็คก็มาดิครับการันตีนี่คืออย่างชอบเลยนะฮะ กี่ตัวมาตัวหนึ่งโอเคเราขอลุ้นหน่อยแล้วกันเอาแพ็คแรกเลย แพ็คแรกก็มาเลยก็อย่างชอบมาดิครับก็การันตี ยู อาร์ นะผมว่าการันตี ยู อาร์ เนี่ยคือสี่ใบหลังสี่ใบหน้าน่าจะไม่ใช่นะฮะ อย่างชอบแล้วสี่ใบหลังล่ะ
คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจาก สวดมนต์
อะไรกันครับเนี่ยการันตี ยู อาร์ เป็นสี่ใบแรกเฉย <laughs> อะไรวะ มาครับผมแพ็คที่สองแพ็คที่สองก็ลูดปื๊ดดีครับนี่เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยได้เหรอ เป็นการ์ดเสริมไม่เคยได้เหรอ อ่ามาแพ็คที่สาม เป็นสีทองงี้ก็ต้องมี เอส อาร์ แล้วหรือเปล่ายังไงล่ะครับนี่ไง เอส อาร์ สี่ใบแรกอันนี้เป็น deck ของไออะไรนะ ของเด็กในภาคไฟดีอ่ะใช่ไหมหรือว่าเด็กในภาค จี เอ็กซ์ ลืมแล้ว มาครับผมอืม ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่เอาหน่อยเอาหน่อยดิจานคือโฮปนี่หายหัวไปไหนเนี่ย <laughs> มาดิครับมาดิครับนี่ไงล่ะไล่ครบแล้วใบเนี้ยแพ็คที่หก ก็ลูดไปดิครับเห็นความเกลือมาแต่ไกลนู่นมาแพ็คที่เจ็ด สายฟ้ามาสีฟ้ามาแค่สายฟ้าเดียวอย่างนี้ก็เกลือแดกไปดิครับนี่ไงเฮ้ยโอเคอย่างน้อยเราก็ได้ Chaos Amitai ที่แบบว่าเป็นแบบวิงวิง เราก็ชอบวิงวิงการวิงวิงนี่คือจาหมีชอบมาก นะขอแค่มีแบบวิงวิงหน่อยจะดีมากอ่ะแพ็คที่เก้านะสายฟ้ายังสายฟ้าเดียวอยู่ เป็นสีฟ้าด้วยก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นี่ไงอ้าวเฮ้ยเรานี่เป็น เอส อาร์ หรือเปล่าเพราะว่ามีสายฟ้าสีแดงอ่านี่ไง เอส อาร์ สี่ใบหลังซะด้วยสิจานหมีต้องเอาหน่อยแล้วจังหวะนี้ต้องเอาหน่อยแล้วอูเลียมาแล้วก็ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งเพิ่ม ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ใส่กับ deck อะไร แต่ก็เดี๋ยวลองไปใส่ deck ของผมดูได้ปะมาแพ็คที่ แพ็ค แพ็คที่เท่าไหร่เนี่ยแพ็คที่ห้าป่ะแพ็คที่ห้าไป เออ ยู อาร์ มาอีกใบก็ skip โชว์ดีครับ เอาแล้วไง Phantom of Chaos ได้มาอีกใบหนึ่งแล้วก็ได้ร่างสองอย่างละตัวนะฮะทั้งสองร่างเลย โอเคว่ะไปรัวๆเลยตูมที่หกขอ ยู อาร์ อีกนี่ไง ยู อาร์ เต็มอ่ะครับทุกคนโอ้โหเอาแล้วนะฮะจานหมีวันนี้จะไม่เกลือแล้วขอลุ้นหน่อยแล้วกันแพ็คนี้นะ มา เราก็ลูดเปิดเอาแล้วเป็นสี่ตัวหลังด้วย ยู อาร์ ก็มาดิครับผมแล้วก็ขอเป็นปลิซึมได้ไหมไม่มานะเกมบอกว่าพอพอจาน ปลิซึมเราได้ไปใบหนึ่งแล้วนี่อ่าโฮปมาโฮปมาสับดังชึบชึบชึบ สี่ใบหลังอ่ายังเป็นสี่ใบหลังอยู่เป็นไงยังเป็นสี่ใบหลังอยู่ครับผมได้มาครบแล้วใช่ไหม ใช่ป่ะได้มาครบแล้วป่ะนี่ก็ผมเปิดไปแบบว่าแค่ครึ่งคลิปเองนะเนี่ยไม่ถึง หนึ่งหมื่น เพชรด้วยเนี่ยได้มาครบ deck แล้วหรือเปล่าอ่าเปลี่ยนสีเป็น เอส อาร์ อย่างนี้ก็จะการันตีแล้วแหละใช่ไหม เอาไหนวะไหนคือ เอส อาร์ How to เอส อาร์ มาแพ็คที่สี่ เมื่อกี้คือไม่มี <laughs> ไม่มีสี่ลุงแล้วแล้วสี่ลุงมาได้ไงวะมาดิครับมาดิครับแมงสาบมายังไงอะครับแล้วก็ ยู อาร์ ตัวนี้ไงนะครบแล้วแหละครบแล้วของจริงแหละ <laughs> ได้รัวๆจานหมีนี่คือโกยซับมากตู้นี้ ไม่เคยไม่เกลือขนาดนี้มาก่อน <laughs> คือออกโอ้โห คือออกสี่ใบหลังรัวๆเลย ดวงวันนี้พี่มาแน่นอน นะฮะ เออเอาดีนี่คือครบเด็กแล้วใช่ไหมจาน แล้วก็การันตี ยู อาร์ แพ็คที่เจ็ดมา ดูดิทุกคนนี่คือแบบข้างหลังทางนั้นเลยนะมา ยู อาร์ การันตี ได้อีกร่างหนึ่งมาแล้วครบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้น่าจะครบแล้วนะร่างเมื่อกี้สามใบเผลอๆเกินด้วย อ่าก็รับซับไปดิครับตู้นี้ก็รับซับไปเลยดิครับนี่ไง โอ้โห โอ้โห วิงวิงยับยับ ตูมที่เก้ามาผมว่าผมต้องเอาอีกเนี่ยทั้งเท่าไหร่ หกพัน เพชรไปเปิดตู้หน้าแล้วแหละ <laughs> รู้สึกว่าทำไมมันไม่เกลือวะตู้เนี่ยแปลกใจมากก็ดีแล้วแหละนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรเยอะนะฮะคือแบบเปิดแบบเอาฤกษ์เอาชัยนี่ไงก็มาดีครับเออเอ้าเดี๋ยวก่อนนะการ์ดใบนี้คือเพิ่งได้เลย การ์ดเวฟิลคือเพิ่งได้เลยฮะเพิ่งสังเกต <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอ่าโอเคโอ้โห ยู อาร์ นี่คือเยอะจัดอ่ะหกตัวปะ ยู อาร์ หกตัวเลยนี่คือได้มาสามเลยนะใบนี้คือครบเลยตัวนี้คือครบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าการ์ดเราครบแล้วหรือเปล่านะฮะใน deck นี้น่าจะครบแล้วนะตัวหลักนี่คือครบชัวร์เอ้าฮาร์มอนผมยังไม่มีเลยถามจริง คงเป็นแบบวิงวิงหรือเปล่าฮาร์มอนเนี่ยใช่ไหม เอ้าฮาร์มอนยังไม่มีทุกคน ยังขาดฮาร์มอนอีกตัวหนึ่งเป็นไปได้ <laughs> เอส อาร์ ฮาร์มอนยังไม่ครบนะฮะ โอเคไม่เป็นไร และตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็น่าจะยังไม่ครบแต่ว่าเรามีใบวิงนี่เอายังไม่มีเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอาจารย์ ยู อาร์ ออกรัวๆแต่ว่า เอส อาร์ ไม่ครบนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะจารย์หมีคลิปนี้คืองงมากมาเราเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับไหนๆเราก็เกริ่นมาแล้วว่าเราจะเปิด หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรก็เปิดให้หมดเลยแล้วกัน อ่ะขอเปิดอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันแพ็คใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาแพ็คอื่นกันนะเพราะว่าการ์ดมันได้ครบเร็วกว่าที่คิด เป็นไปได้ไปแพ็คที่เจ็ดอ่าแพ็คที่เจ็ดก็มาเหมือนกันมาเหมือนกันยังไงล่ะครับ ยู อาร์ ยังไงมาถึงก็ ยู อาร์ เต็มแล้วคือ ยู อาร์ ข้างหลังนี่คือเพียบเลยเอ อ skip โชว์เลยดิครับ จังหวะนี้นี่ไง คือแบบทำไมมัน มันได้ง่ายอย่างวะทุกคน deck นี้คือได้ง่ายมากนะฮะ ยู อาร์ เต็มมาก อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไป craft ตัวของฮาร์มอนแล้วกันนะ ผมว่า ยู อาร์ น่าจะครบแล้ว ทั้ง monster ธรรมดาอย่างแฟนทอมหรือว่าจะเป็นตัวของอาร์มิไทก็ครบทุกร่างแล้ว รวมถึงไอตัวลาบิเอลร่างสองก็ครบทุกร่างแล้วเหมือนกันนะครับ ครบสามใบแล้วด้วย ผมว่าผมต้องเปิด deck อื่นแล้วแหละ เอาเป็น deck นี้แล้วกันทุกคนนี่ deck สามก๊กเลย ผมจะเปิด deck สามก๊กต่อเลยแล้วกันนะฮะ ก็เป็นแพ็คนี้ ซึ่ง ยู อาร์ ก็มีห้าใบนะครับลิโป้เป็น ยู อาร์ ด้วยนะฮะลูบู แล้วก็มีตัวลิงก์เหมือนกันนะใน deck นี้นะครับสามก๊กมีตัวลิงก์เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะมีไม่ครบใช่ไหม เอาครบเลยนี่หว่า น่าจะครบปะตัวหลักๆอ่ะ โอเค ก็มีขงเบ้งด้วยนะฮะ เป็นพัดนะ อ่ามีกวนอูด้วยนะ โอเคนะครับ คือมีครบแหละ มีสองพี่น้องนี่ไง เราก็ขอให้ได้ลิโป้แล้วกัน แล้วก็มีเวท field ของสามก๊กด้วยนะฮะ Golden Crystal นะ ก็เป็นเวท field ของสามก๊ก มาครับผม จารหมี ก็เปิดต่อเลยแล้วกันลิโป้นี่มันเท่จริงๆนะ ไปตูมที่แปด มาดิครับ ยู อาร์ ยังไง ยู อาร์ คือไม่มาก็ skip โชว์เลยดิฮะเปิดแพ็คนี้คือเงียบอ้าวแล้วก็การันตีด้วยทุกคน มานี่คือการันตีนะฮะตูมที่เก้าไปครับผมการันตี ยู อาร์ หนึ่งตัวขึ้นไปแต่ว่าได้ถึงสี่แพ็คแรกก็เป็น ยู อาร์ เลยยังไง ยังไงฮะ ขอลิโป้ได้หรือเปล่า นี่ไงเรา ยู อาร์ ตัวแรก ยู อาร์ สี่ตัวแรกได้โคตรชอบ เออ ได้น้องมาแฟรี่เทลเลล่านะ มาแพ็คที่สอง ขอ ยู อาร์ สามก๊กสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ ตอนนี้ผมจะไปทำคลิปเปิดกาชาคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องเปิดเพิ่มอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะไม่พอนะ ไอ้สี่พันห้าพันเพชรเนี่ย น่าจะไม่พอกับ deck สามก๊กนะครับ ต้องเปิดเพิ่ม อ่า ก็ลูดปื๊ดเลยดิครับ ยู อาร์ ไม่ออกเลย อ่ะ ยู อาร์ มา ยู อาร์ ใบที่สองแพ็คที่สี่ คือได้ตั้งแต่ตัวเลขเลยเลย โอ้โห นูเมลอนเน็กเวิร์ด <laughs> นูเมลอนตามหลอกหลอน แพ็คที่ห้า ยู อาร์ ใบที่สาม ขอข้างหลัง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหยังดียังดียังดี ได้แจ็คเกิลน็อตมาตัวนี้ดีนะฮะ ดีดีดี เอาไปใส่ใน deck ของผมได้นะครับ สามเทพปีศาจอะลูดปืดลูดปืดไปเลย แพ็คที่เจ็ด หลังๆก็จะมี ยู อาร์ อีกแพ็คหนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดนะ อ้าวเป็นสีเป็นสีทอง เป็นสีทองแต่คือ ยู อาร์ ออกใบแรก ออกสี่ใบแรกนี่คืออะไรกันครับเนี่ย Spellbook of Secret โอ้โห คือออกเยอะจริงนะ แพ็คเนี้ยแต่ว่า ออกสี่ตัวแรก อ่ารูดไป น่าจะมี ยู อาร์ อีกหรือเปล่า น่าจะเป็นใบแพ็คสุดท้ายนะ นะมา เออ นี่ไงล่ะ ได้ตัวของหลิวเสียนมา แล้วก็ ยู อาร์ การันตีโฮปมาด้วย อย่างนี้คือการันตีสี่ตัวหลังแล้วนะ ถ้าโฮปมาอย่างนี้ก็มา นี่ไงสี่ตัวหลัง เราเปิดสี่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกัน เอาดิครับ มาลิปโป้ไงแล้วอุ้ย เป็น Fairy Tail Snow มันอยู่ใน deck สามก๊กเลยเหรอตัวเนี้ยทำไมน้องน่ารักจังเลยอะ เรียบร้อย ได้ ยู อาร์ เยอะนะ แต่เป็น ยู อาร์ ที่แบบเป็น deck อื่นอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราขอไปรับเพชรเพิ่มก่อนนะ
Few moments later.
ก็เปิดได้อีกสามตูมมา มาเปิดต่อกันเลย deck สามก๊ก คือต้องเป็นตำนาน ตำนานต้องเกิด deck สามก๊กในคลิปนี้ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เจอแล้ว มา ตูมที่สิบ ไปครับผม ตูมที่สิบ ขอ ยู อาร์ หน่อย skip โชว์เลยดิครับ ได้เป็น Fairy Tail Snow อีกแล้ว ลิโป้ไม่ออกจริงๆหรือ มา แพ็คที่สิบเอ็ด โห เอส อาร์ เยอะนะ ก็ skip โชว์ดิครับ นี่ไง เอส อาร์ เยอะจริงเป็น เอส อาร์ ล้วน โอ้โห นี่คือแบบเกมสงสารขนาดให้การันตีถึงสองรอบใน ห้าพัน เพชร เกมบอกว่าจานระทมเหลือเกินนะตู้นี้ต่างกับตู้ที่แล้วมาก เอาไปสองการันตี ยู อาร์ ขอบคุณมากโคนามิ มาแพ็คสุดท้ายก็เป็นการันตี ยู อาร์ ขอบมากๆหน่อยนี่ไง ได้มาสองใบ แพ็คแรกไปฮะ อ่าโฮปมาซะด้วย เปลี่ยนสีหรือเปล่า อืม นึกว่าเป็นสีลุง ยังยังก่อนยังก่อนจาน ยังก่อน ไอ้ Fairy Tail Sleeper ไอ้ deck Fairy Tail นี่คือมันก็อยู่ใน deck สามก๊กปะทำไมผมรู้สึกว่าได้เยอะโคตร <laughs> ไม่น่าใช่ใช่ไหม ผมว่าคงไม่อยู่ใน deck สามก๊กหรอกนะ หน้าตาอย่างนี้ ผมมาอยู่ deck แบบพวก Fairy Tail แบบน่ารักน่ารักหน่อย อ่า แพ็คที่สองก็เป็น เอส อาร์ การันตี แต่ว่า แต่ว่าตัวหลังสี่ตัวหลังเนี่ยคือ ยู อาร์ ตัวหนึ่ง มาดิครับ ลิปโป้มาดิ <laughs> Fairy Tail ลูน่า จะได้ครบ deck แล้วใช่ไหมเนี่ย Fairy Tail เนี่ยต้องเล่นแล้วมั้ง deck อะไรไม่เคยเห็นด้วย มาเล่นได้จริงอ่ะ deck เนี่ย มาครับผม ลูดปืน โอ้โห นี่มันการ์ดในตำนาน ตัวนี้คือตำนานเลยนะ ตั้งแต่แบบผมสมัยหัวเกรียนอ่ะ อ่า แพ็คที่สี่ การันตี ยู อาร์ สี่ตัวหลังนะครับพบมา มา เป็นสี่ตัวหลังยังไงล่ะเพื่อน เออ ได้มาเลย ยู อาร์ แล้วก็ได้เป็นแบบวิงวิงมาด้วย แล้วก็ลิปโป้ไงล่ะ
เห็นไหมรู้จักกัน
เป็นไง วิ่งมาดิครับ ได้วิ่งมาถึงสองตัวด้วยกันนะ แพ็คที่สี่ แพ็คที่ห้ามา เราก็ขอรูดปื๊ดแพ็คที่ห้าหน่อย อ่าฮะ เกลือ แพ็คที่หกการันตี ยู อาร์ มา มา <laughs> ทำไมออกแต่สี่ใบแรกยับเลยนะ ตัวอะไรสี่ใบแรกเนี่ย เอา <laughs> ได้ซุดมาด้วย ยังชอบสกายทันเดอร์ซุด โอเค โอเค ถือว่าหยวนหยวนให้ได้ซุดมา ถ้าเกิดไม่ได้ซุดนี่คือผมแบบว่าผมกำหมัดแล้วเนี่ย มา อืม แพ็คที่แปด เอส อาร์ ขึ้นไปแล้วแหละโฮปมาอย่างนี้ เอส อาร์ หรือเปล่า เป็นสี่ใบหลังด้วยนะฮะ นี่ไงมีสี่ใบหลังด้วยนะ ยังไงล่ะครับ อืม เอส อาร์ สองตัวข้างหน้าแล้วก็ ยู อาร์ ไม่มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เป็นตัวของเฉาหมิงนะฮะนะตัวนี้ โอเค แพ็คที่เก้าอย่าเพิ่งนับศพทหาร จากพระสามก๊กผมต้องเกิด ยังไงล่ะครับโอเคโอเค ตัวนี้ได้ครบเลยนะ เอส อาร์ ตัวนี้ ได้มาสามตัวด้วยกันสามตัวท้วนแล้วก็แพ็คสุดท้ายของคลิปนี้ เปลี่ยนสีเป็นสีทองหน่อย แล้วก็เป็นสีลุ้งหน่อยได้ไหม อ่ายังไงล่ะครับ ยัง ไงแล้ว Fairy Tail ลูน่าทำไมมันเยอะเหลือเกินเนี่ย Fairy Tail เนี่ยพลังพันแปดร้อยห้าสิบด้วยนะ คือแบบไม่ครบ โอเค ถือว่ารู้เรื่อง ยู อาร์ ได้เยอะมาก แต่ว่าเป็น ยู อาร์ ที่แบบว่าลูน่านี่คือออกมาสองตัวท้วน ก็เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือนะครับ ไอ ดี ที่สี่ของพี่แล้ว คือน้องๆจะงงว่าโอ้จารย์หมีสมัคร ไอ ดี ใหม่เยอะเกินนะครับ ก็แน่นอนแหละ เราจะทำคอนเทนต์ไงก็อยากลองหลายๆ deck นะฮะ ที่แบบว่าไม่ได้จมปักแต่ deck เดียว แต่ผมก็เติมนะ ไอ ดี หลักผมก็เติมเหมือนกันนะครับ เติมเปิดกาชาหาพวกแบบว่าพวกการ์ดเสริม ไอ ดี รอง ไอ ดี หลักเนี่ยเติมทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าไอ้สาม สี่ ไอ ดี เนี่ยก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะฮะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็ไม่เกลือแล้วนะครับ เปิดกาชาได้ทั้ง deck สามก๊กแล้วก็ได้ทั้ง deck ของ Secret Beast ด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมาก ผมนี่คืออย่างชอบนะครับในคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือกันนะ เปิดเกมนี้นะครับ เกมผมว่าไม่ค่อยเกลือมากนะ ถ้าเทียบกับเจ็ดบาปเนี่ยเจ็ดบาปเกลือกว่าเยอะเลยนะเจ็ดบาปนี่คือ top form มากนะครับ เรื่องความเกลือ ยูกินี่ก็มันก็มีบ้างแต่ก็ไม่บ่อยนะฮะ ส่วนใหญ่จะไม่เกลือ ก็ถือว่าเกมรักเรานะฮะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม ไปแล้วไม่เกลือ